สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอภาษาจีนในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การแลกเงิน อ่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ จะอ่านว่า 我换人民币我换人民币อ่ะวอ ตัวเดียวเลย จะแปลว่า ฉัน换换คือการแลกหรือแลกเปลี่ยนค่ะ ส่วนเหรินหมินปี้ แปลว่าสกุลเงินของจีนอ่ะรวมประโยคนี้ของเรานะคะ我换人民币ก็จะแปลว่า ฉันแลกเงินจีน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนกันก่อนนะคะ คำศัพท์ใหม่ในบทเรียนเราจะอ่านว่าเชิงฉือเชิงฉือคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนค่ะ โอเค ไปเริ่มกันที่คำที่หนึ่งเลยนะคะ คำที่หนึ่งคำนี้ค่ะ เราจะอ่านว่า เซี่ย อู่ เซี่ย อู่ เซี่ยอู่จะแปลว่า ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายหรือตอนบ่ายนั่นเองนะคะ อ่ะ ตัวอย่างประโยคของเรา เซี่ยอู่我去邮局下午我去邮局อ่ะเราจะเอาเซี่ยอู่ซึ่งเป็นช่วงเวลาใช่ไหมคะ ขึ้นประโยค <coughs> ตามด้วยคำว่าวอ วอที่แปลว่าฉัน 去จะแปลว่าไปค่ะ邮局邮局เป็นสถานที่คืออะไรคะ นักเรียนทราบไหม อ่ะโอเคค่ะ邮局คือไปรษณีย์นั่นเองอ่ะ下午我去邮局ช่วงบ่ายฉันไปไปรษณีย์ อ่ะเสี่ยอู่นะคะคำนี้เสี่ยอู่ช่วงบ่าย คำถัดไปค่ะ อ่านว่าช่างอู่ ช่างอู่ ช่างอู่จะแปลว่าช่วงเช้าอ่ะเมื่อกี้เป็นเซี่ยใช่ไหมคะเซี่ยอู่ ช่วงบ่าย ช่างอู่ช่วงเช้า นักเรียนสังเกตเห็นไหม สร้างกับเซี่ย ส่วนมากจะอยู่ตรงข้ามกัน ถ้าสร้างแปลว่าบน เซี่ยจะแปลว่าล่าง ถ้าสร้างแปลว่าขึ้น เซี่ยจะแปลว่าลง อ่ะ คำศัพท์ของเราวันนี้ สร้างอู่จะแปลว่าช่วงเช้า ตัวอย่างประโยคค่ะ 上午我去学校上午我去学校ช่วงเช้าฉันไปโรงเรียน อ่ะ 上午คือช่วงเช้า 我คือฉัน 去ไป学校โรงเรียน นักเรียนชอบไปโรงเรียนกันไหมคะ คำถัดไปค่ะ อ่ะ คำนี้สามพยางค์ อ่านว่า ถูชูกวน ถูชูกวน ถูชูกวนจะแปลว่า ห้องสมุด คำนี้คำว่าชูเราคุ้นเคยกันดีนะคะ อ่ะ ดูตัวอย่างประโยคของเรากันค่ะ 我去图书馆看书我去图书馆看书อ่ะ ฉันไป อ่านหนังสือที่ห้องสมุด ฉันไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด我去图书馆看书คำถัดไปค่ะ อ่านว่าเย่า เย่า เย่าแปลว่าต้องการ จะ เอา เย่า เช่น我要一杯茶我要一杯茶เปยคือแก้ว ถ้วยนะคะ ฉาก็คือชานั่นเอง ฉัน เอาชาหนึ่งแก้ว ฉันต้องการชาหนึ่งแก้ว คำถัดไปค่ะ 换换换จะแปลว่าเปลี่ยน แลกเปลี่ยน หรือแลกเฉยๆก็ได้ 换我要换钱我要换钱钱แปลว่าเงิน อ่ะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า ฉันจะแลกเงิน ฉันต้องการแลกเงิน คำถัดไปค่ะ อ่านว่าเสียวเจี๋ย เสียวเจี๋ยแปลว่า คุณผู้หญิง เจี๋ยตรงนี้มาจากเจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ยที่แปลว่าพี่สาว อ่ะ ดูอย่างประโยคนะคะ เฉินเสียวเจี๋ย อ่ะ เราก็จะใส่สกุล แซ่นามสกุลของคนที่เราพูดถึงเนาะ นำหน้า เสียวเจี๋ย อ่ะ คุณคนนี้จะนามสกุลเฉิน เราก็จะเรียกเป็นเฉินเสี่ยวเจี๋ย您要咖啡吗เฉินเสี่ยวเจี๋ย您要咖啡吗อ่ะ您要喝咖啡吗อ่าคุณเฉิน คุณต้องการดื่มกาแฟไหม คำถัดไปค่ะ อ่านว่าหญิงเย่หยวนหญิงเย่หยวนแปลว่าพนักงาน ร้านค้านะคะ你是营业员吗เมื่อเราไปนั่งในร้านเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าคนไหนเป็นพนักงานกันแน่ เราก็จะสามารถถามเขาได้ว่า你是营业员吗คุณเป็นพนักงานใช่ไหมคำถัดไปค่ะ人民币อ่ะชื่อบทเรียนของเรานั่นเอง人民币แปลว่าสกุลเงินจีนอ่ะประโยคก็คือ我要换人民币ฉันต้องการแลกเงินจีน ฉันจะแลกเงินจีนก็ได้อ่ะ人民เฉยๆสองตัว人民แปลว่าประชาชนอ่ะคำว่า人民จะอยู่ในชื่อชื่อของประเทศจีนใช่ไหมคะ ชื่ออย่างเป็นทางการ ก็จะอ่านว่า中华人民共和国中华人民共和国อ่ะแปลว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนคำถัดไปค่ะ ป่าย อันนี้เป็นหลักของตัวเลขนะคะ ป่าย แปลว่าร้อย อี้ป่าย เอ้อป่าย สั้นป่าย อี้ป่ายหนึ่งร้อย เอ้อป่ายสองร้อย สั้นป่ายสามร้อย อู้ป่ายห้าร้อยเชียน เชียนแปลว่าพัน อีเชียนหนึ่งพัน สั้นเชียนสามพัน ใส่ตัวเลขไว้ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยหลักของเลขนะคะ ถัดไปค่ะ หลักหมื่น หลักหมื่นของเราอ่านว่าว่าน ว่าน หลักหมื่น อีว่าน เหลียงว่าน อู่ว่าน จิ๋วว่าน อ่ะ เลขของเราหลักเลขนะคะ จะมีอยู่สามอย่างเนาะ มีป่ายเชียนว่าน มีถึงแค่หลักหมื่น ทีเนี้ยก็จะมีคนสงสัยว่า อ้าว หลักแสนล่ะ หลักแสนเราจะใช้อะไร อ่ะ หลักแสนในภาษาจีนเราจะใช้สิบหมื่น สิบคืออะไรคะ สือใช่ไหม สิบหมื่นคือวาด 十万十万สิบหมื่นก็จะเท่ากับหนึ่งแสน 十万จะเท่ากับหนึ่งแสน นั่นเอง สองแสนก็จะเป็นยี่สิบหมื่น เออ十万ก็จะเป็นสองแสนไปเรื่อยๆจนถึงหลักล้าน หลักล้าน ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหมื่น อี้ป่ายว่าน อี้ป่ายว่าน จะเท่ากับหนึ่งล้าน โอเค นะคะ มันจะสุดแค่ว่านเนาะแค่หลักหมื่นแล้วเราก็บวกเข้าไปถ้าจะเป็นหลักแสนก็เป็นสิบหมื่นจะเป็นหลักล้านก็เป็นร้อยหมื่น ถัดไปค่ะ จะเป็นชื่อของสกุลเงินนะคะ ตัวแรกเลย 美元美元คือดอลลาร์สหรัฐ 美元ดอลลาร์สหรัฐ สกุลเงินถัดไปอ่านว่ากังปี้ กังปี้คือเงินดอลลาร์ฮ่องกง กังปี้ดอลลาร์ฮ่องกง อ่ะคำถัดไปค่ะตัวนี้เจอบ่อยเลย 日มาจากอะไรบ้างคะ 日本日语ใช่ไหมคะก็คือญี่ปุ่นนั่นเองคำนี้ค่ะ日元日元ก็คือเงินเยนเงินเยนของประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ถัดไปค่ะโอหยวน โอหยวนคือเงินยูโรค่ะโอหยวนเงินยูโร คำศัพท์คำถัดไปเติ่ง เติ่งจะแปลว่ารอเช่น你要等我吗เธอจะรอฉันไหม เธอต้องการรอฉันไหม เติ่ง รอ你等我一下เธอรอฉันสักครู่นะ อ่ะคำนี้เลยอีหุย อีหุย แปลว่าสักครู่สักพัก ชิงแปลว่าเชิญ ชิงเติ่งอีหุยอ่ะชิงจะเป็นเสียงสามเติ่งเป็นเสียงสามเนาะเมื่อเสียงสามกับเสียงสามมาเจอกันเราจะเปลี่ยนเสียงข้างหน้าค่ะเป็นเสียงสองข้างหลังเป็นเสียงสามเหมือนเดิม คำนี้ก็เลยอ่านว่าชิงเติ่ง ชิงเติ่งอีหุย รอสักครู่นะคะตัวเออตรงนี้ให้กระดกกระดกลิ้นนิดหนึ่งเพื่อความ smooth ความลื่นไหลของภาษาเนาะ ชิงเติ่งอีหุย กรุณารอสักครู่นะคะรอสักพักนะคะ อ่ะ ถัดไปค่ะ เซียนเซิง เซียนเซิงจะใช้คู่กับเสี่ยวจีอ่ะจำคู่ได้เลยนะคะเซียนเซิงเสี่ยวจีเซียนเซิงก็จะแปลว่าคุณผู้ชายค่ะ หวังเซียนเซิงเหมือนกันเราจะ อ่าให้เกียรติผู้ที่เราพูดด้วยเนาะเอานามสกุลเขาขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยคุณผู้หญิงคุณผู้ชายตามด้วยตำแหน่งต่างๆนะคะอย่างเช่นหวังเซียนเซิงลินเหลาชื่อ หวังเจียวโซ่ประมาณนี้อ่ะ ประโยคของเราก็คือหวังเซียนเซิง你要吃什么คุณต้องการกินอะไรคุณจะกินอะไร คุณคุณหวังคุณต้องการจะกินอะไร อ่ะ เดินทางมาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะคำนี้ค่ะ สู สูแปลว่านับ จำคำศัพท์คำนี้ได้ไหมคะเฉียนเฉียนจะแปลว่าเงิน สูสูเฉียนก็คือนับเงินเวลาเราไปธนาคารเนาะเขาก็จะบอกว่าให้เราสูสูเฉียนก็คือนับเงินก่อน นับเงินด้วยนะคะประมาณนี้ อ่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คำศัพท์ของเรานะคะก็ จบลงเพียงเท่านี้ก็อยากให้นักเรียนและผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะคะไปหมั่นฝึกฝนภาษาจีนเนาะภาษาจีนไม่ได้ยากนะคะแต่เราต้องอาศัยความตั้งใจนิดนึงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะขอบคุณค่ะ